ข่าวดี วันนี้มีเงินเข้า จ่ายเงินเยียวยาอีก สามารถกดเป็นเงินสดได้ คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ จะทำการจ่ายเงินเยียวยาอีกนะคะ ซึ่งคนที่ได้รับนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งคุณจะได้รับหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็เป็นการติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ในกรณีของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ซึ่งเกษตรกรบางรายก็ยังไม่ได้รับเงินดังกล่าวนะคะ โดยตามที่ประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่ เจ็ด โดยมีเกษตรกรได้รับชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรในงวดนี้จำนวน เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งทำการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา จากนั้นธกส.ก็จะทำหน้าที่จ่ายเงินตรงเข้าบัญชีของเกษตรกรภายใน สาม วันทำการเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็จะได้รับเงินตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าวันนี้นะคะ โดยโครงการนี้นะคะ รัฐบาลก็ดำเนินต่อเนื่องมาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ และงวดแรกสุดได้ออกประกาศ และเริ่มจ่ายส่วนต่างตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ และไล่งวดมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงขณะนี้นะคะ ก็เป็นงวดที่เจ็ดแล้วนะคะ และก็น่าจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้ และงวดต่อไปก็จะเริ่มในสัปดาห์แรกของปีหน้านะคะนี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีการโอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในงวดที่เจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะที่ได้รับเงินในงวดที่เจ็ดนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ในวันนี้ก็จะได้รับเงินแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ